มา เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ นี่ มา คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันต่อ ซึ่งมันก็มีอัปเดตอะไรมากมาย และผมก็จะมาดำเนินการที่จะมาเก็บเงินให้ได้ วันนี้1 ล้านนี่ต้องใช้ 10,000K 10,000K นี้ได้มาจากไหนมา ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดแล้วก็กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อันนี้400 กับ 488 ซึ่งเงินไม่พอ ผ่านไปครึ่งทางและ ฉะนั้นนะครับผมพร้อมเลย Simple Landing นะครับ ATR 72 จาก Des Moines ไปลงสนามบินชิคาโก ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะนี่เป็นการจำลองเครื่องบิน นี่ และก็ต้องดึงไป นี่ มา ผมจะเน้นไปที่ navigation แม้จะไม่ได้บอกอะไรก็แล้วแต่
400 approaching minimums. 300 minimums.
เพราะว่านี้ต้องลดเหลือ
200.
VREF เท่ากับ และในขณะเดียวกันที่สภาพอากาศที่ ทำเครื่องบินไม่ได้
100.
คือมันอยู่สูงต่ำ อยู่ระดับความสูงที่ต่ำ
50, 40, 30.
มา
Retard. Retard.
Soft landing มา ทำไมถึงได้เป็น soft landing มาดูกัน ขอดูตรงนี้ก่อนนะ ดูแป๊บนึงนะ อ๋อ มา ทำต่อไป ต้องได้ perfect landing ต่อไปก็จะเป็น Simple Landing นะครับ CRJ 900 บริการจากซิดนีย์มาลงสนามบินบริสเบน มา ดาวินชีแอร์เวย์ นะครับ ดูเซิผมจะทำได้ไหม 197 ผมยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าผม คือผมยังไม่รู้ตัวจริงๆว่ากำลัง
50.
ต่ำอยู่
40. 30. Retard. Retard.
เหมือนเดิม แล้วผม จะพลาดแน่เลย มา ต่อไปมีอีกไหม ต่อไปเป็น Simple Take Off นะครับ ก็จะเป็น Embraer 140 บริการจากชิคาโกขึ้นไปมิดเดิลทาวน์ นะครับ บริการตี 4:42 ก็คืออันนี้เป็น 16:47 Santos Dumont Express นะครับ มา Santos นี่ ซึ่งวิธีการนะครับก็เหมือนกันเลย นี่
American 629.
ผมจะเพิ่มความเร็ว มา 115 km มาดูกัน แล้วก็ตั้ง auto ไป มา โอ้ยไม่ใช่ โอ้ตั้งผิด มา โอ้หลงทางมั้งแล้วมั้ง หลงทางแล้วมั้ง มา น่าจะหลงแหละ ดูแล้ว อ้าว โอ้โหหลงทางอ่ะ ได้เท่าไหร่ แต่ก็ perfect อยู่ มาเดี๋ยวทำ ดูเช็คก่อนว่าทำไมมัน ดูดิ มันหลง ดูดิ ดูผมขับเครื่องบิน แล้วก็เสร็จ ทำต่อ ไม่มีแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้คืออีกแค่อ๋อนี้มันนานสุด ฉะนั้นนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม วันนี้เสียงตั้ง200คือ200นี้ต้องคุ้มค่าที่สุด มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่ โหนี้ได้ตั้ง 6,000 ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวมาทำต่อ และให้ได้ดีที่สุด ทำให้ได้ดี เพราะมันเป็นอีเวนต์ ต้องทำให้ดี แป๊บหนึ่งนะ ฉะนั้นอย่าทำ ฉะนั้นต้องทำให้ดี
629, 400, approaching minimums. 300, minimums. 200. 100. 50, 40, 30, retard, retard, retard,
ลงแบบช้าๆ
retard.
โอ้ soft landing ผมพูดว่าลงแบบช้าๆ แต่ดู soft landing ปฏิบัติตามเส้นทางการบินให้ได้ ดูซิได้อะไรบ้างเนี่ย นี่ได้อะไรบ้างเนี่ย ฮะ perfect คืออะไร พรีเมียม มาดูกันว่าผมจะทำอะไรได้บ้าง และผมก็ได้เงินทั้งหมด 6,000 นี่ วันนี้ได้ตั้ง 10,000 อุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องรีเซ็ตใหม่ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ 11 นาทีเอง มา เดี๋ยวมาดูนี้กันก่อน โอ้ย กดโดน กดแล้วได้อะไรบ้างเนี่ย วันนี้เป็นการบรรยากาศสนามบิน นี่ มา เดี๋ยวมาดูกัน ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวขอ นี่ มันจะต้องมีเงินนะ เขาบอกให้รออีก มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อตอนนี้ 16:54 แป๊บหนึ่งนะ โอ้ต้องขับอีกที 2 ทุ่ม เลยเหรอ ในนี้สนามบินสุวรรณภูมิ มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอ มี challenge ไหม มาเดี๋ยวมาดู Daily Challenge กัน ไม่ได้ ทันไหมทันไหม โอ้โห หน้าเนี่ย ยอม ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มา ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย